สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะผมชื่ออะไรผมชื่อกาฮะวันนี้เราจะมาเล่น One Punch Man กันนะผมจะสร้างเซิร์ฟใหม่นะฮะเพื่อเล่น หกหนึ่งอ่ะอืมไม่คือผมสร้างเซิร์ฟไปเยอะอยู่แล้วฮะ ก็ผิดฮะ เออผมขอโทษนะครับถ้าผมไม่ได้อัดคลิปนานเพราะว่าผมมัวแต่วุ่นฮะคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าคลิปผมมันค้างก็เหมือนตัวตัดต่อมันผี ก็เหมือนตัวตัดต่อมันผีบ้าฮะ ไม่รู้เป็นไรครับมันตัดปุ๊บมันค้างครับผมก็เลยหาเปลี่ยนใหม่ เพิ่มขอโทษนะครับผมจำไม่ได้ครับว่าผมอัดไม่ได้อัดมานานเท่าไหร่แล้วแต่ วันนี้จะมาเล่น One Punch Man ฮะ เออมาฮอน ขอไปเที่ยวหน่อยฮะ คงไม่ว่าหรอกเนาะ ก็เข้าสิวะเออ วันนี้ผมจะมาบอกวิธี เอ่มอันนี้ในเกมนะฮะไม่ใช่นอกเกม ว้าว ยีสายกำลังเข้ามาใกล้ไม่มีใครอยู่หรือไงเพราะว่าไม่สามารถกับสมัยกำลังเข้ามาใกล้ เออไม่ได้ถามครับ <laughs> กูยังหาได้เดี๋ยวมันบอกสมัยแมนกับแม็กสายฟ้าพวกมึงเรเดอร์มาจากไหนวะ เอามังกรที่เอาชนะมัน เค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  เรียบร้อยฮะ เขาคือคำเราจะทำของมูเมงเรเดอร์ เรื่องให้แม็กสายฟ้า ฮะมันก็จะสอนประมาณนี้นะฮะผมก็ แต่เสียงมันดังมากเลยนะ เขาเสียงเรา โอเค ประมาณนี้แล้วมันก็ตายหมด
ご覧ください。ものすごい爆発です。怪人による被害はこれまでにない規模の拡大を続けており、現在東海側で災害レベルを判別。
โอเค แล้วก็ ไม่มีให้กดข้ามว่า
行くか。
เอ่มก็คือเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้นะฮะก็มันก็จะให้เราสู้ ผู้แข็งแกร่งที่สุดบ้าอะไร ในกูหญิง คือมันเอามาจากเนื้อเรื่องนะฮะเดี๋ยวดูจากเนื้อเรื่องเอา ฮะเราก็จะให้
何者だ。
ไม่สนใจที่มึงพูดอยู่แล้ว
趣味でひなん私地球は貴様人間どもとそれが生み出した罪悪文明を抹消するため。
ตามใจตามใจมึงจะพูดอะไรก็ช่างไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟังใครอยากรู้ก็ไปอ่านเอานะฮะ โอเคนะแล้วก็จะประมาณนี้นะคือ เออรู้
普通のパンチ。
อะไรวะ เดี๋ยวพักซีแมนมันตายมันยังพูดได้ What โอเคนะแล้วก็รับ รับรางวัล คือผมขี้เกียจดูนะ เดี๋ยวผมอาจจะ ไม่ข้ามดีกว่า โอเค ดูไปเถอะ โลนซ่า มึงล้นเออข้ามไป
俺は世界。
ข้าม ไม่ดู ขี้เกียจ กูจะเล่น อืม ประมาณนี้ พอพอ
最強の。
แล้วมันก็ต่อยพี่มันตายนะ มันก็จุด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 คนจริงแล้วจริงๆมันอยู่บนบ่านะฮะ แล้วมันตบพี่มันตายนะ โอเค เลือกมนุษย์ยักษ์
普通のパンチ。
พอใจมึงยัง นะ อย่าคิดว่าตัวละครเริ่มต้นมันเป็นอย่างอื่นนะ ไม่ใช่ไซตามะหรือไอตัวก่อนหน้านี้นะ เอิมภารกิจ รับ มา อืมฮึแล้วมันก็จะสอนเราอื่นๆนะ ก็เข้าไปในอัญเชิญ อัญเชิญ คือวันนี้ผมรีบอยู่นะ เออ คลิป ผมอาจจะคลิปเป็นรายวันแต่ คือ ผมจะ ทำเป็นเสียงเพลงนะ
焼却。俺は埼玉先生の弟子、
เออ แล้วคุณก็จะได้ประมาณนี้
サイボーグのジェノ。
ดูจิรอตอัญเชิญตัวละครใช่ใช่ แล้วก็ทั่วไปนะ มันจะให้เรา เราก็จะลิกูว่าแล้ว ตัวกากชิบ เลย อานาอุนาชิ อืม ไม่ไม่ไม่ เราจะตั้งชื่อเป็น เอ่ม ชื่อกูก็แล้วกัน โอเค เอ่ม บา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  damage กูแปดร้อยได้ยังไงงง โอเคนะ คือผมจะมาสอนวิธีเล่นเบื้องต้นเฉยๆนะ โอเค เสียงมันดังขนาดนี้ต้องเปิดเสียงสัก อืม เดี๋ยว โอเคครับ หวังว่าจะไม่ได้ยินนะฮะ แล้วมันก็จะให้เราใช้เป็น Genos ก่อนนะ อืม นี่คือตัวเริ่มต้น โอเค
焼却。
แล้วก็ประมาณนี้นะ คือผมปิดเพลงไว้นะฮะ ไม่ให้มีเสียงดัง ห้าร้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเล็กขึ้น ผมก็จะสอน ประมาณนี้ แล้วก็กดเล่นไป นะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาสอนเองนะ มันก็จะให้เราใช้ลิลลี่นะ แต่ถ้าเราผ่านไปเรื่อยๆ ใกล้จะถึงบอสปุ๊บ เราจะได้ไอตัวที่มีชื่อว่า มูมิงไรเดอร์นะฮะ อืม หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าจะได้ตอนนี้ ไม่แน่ใจจริงๆฮะ โซนิกระเบิดสายเดียวความเร็วทั้งทีม เออตัวละคร
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
แล้วผมก็จะสอน ให้เรากดพัฒนา เราสามารถกดค้างได้นะตัวพัฒนาแล้วก็ทะลวง แล้วมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะตอนนี้พลังโจมตีเนี่ยพันเป๊ะนะฮะ โอเคกดเข้าไปปุ๊บ อืมเรียบร้อยชิงกัก โอเคผมจะเล่นให้ถึงตอนมูมิงไรเดอร์นะ คือไม่ค่อยว่างมากเท่าไหร่ ถ้าจะถามว่าผมลดเสียงยังไงก็เพราะว่าเอิม ไม่ผมมีอันนั้นนะ อืม แตก เรลลี่ไป โอเคแตกจบ ถ้ามีเสียงอะไรขออภัยด้วยนะเพราะว่า เอออัดกลางนี้นะนี่ก็คืออีกอย่างที่ผมเออนี่ไงจะได้มูมิงไรเดอร์
正義の自転車乗り、無免ライダー参
เออเดี๋ยวแล้วมันก็จะให้เรากดจัดทีมเลื่อนมุมไรเดอร์ไปเลื่อน เออโอเค ใช้สายเคประมาณนี้ก็คือมันจะใช้อะไรรุ่นนี้นั้นได้เดี๋ยวก็สอน แล้วก็เราจะออกนะ เราสามารถมาเก็บกล่องที่เราเอาเมื่อกี้นี้ได้ตรง เออสวัสดีครับขอแค่นี้ก่อน <laughs> กูเบื่อแล้ว กูคิดว่าจะเก็บของช่างมันสวัสดีครับ เย เบื่อ เออโอเคหรือบล็อกรับได้เออแต่ช่างไม่เหอะ